พัฒนาไปไกลแล้วควายราคาตัวละ
โอ้
มูลค่าสูงแล้วจังซี้
ครับ
ผมว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจมากกำหนดราคาเองได้
โอ
แนวทางทิศทางเพิ่นมีแต่จะเฮ็ดส่งออกโดยตรงหาจีนเลยครับเริ่มเริ่มที่จะมีการประกวดควายแม้กระทั่งอยู่เวียดนาม
้ ครับ
อยู่พม่าอยู่ลาว
โอ้ตอนนี้เศรษฐีลาวก็เริ่มมาซื้อควายอยู่ควายงามอยู่เมืองไทยเฮา
ถูกต้อง
ตอนนี้มันดังไปถึงเวียดนามดังไปถึงทั้ง้รัฐวาติกัน
โอ ครับผมขันรายการนิดนึงครับ พอดีมีเสี่ยใหญ่เพิ่นเข้ามาครับ เป็นเป็นเสี่ยอุ่นแห่งใจแสวงฟาร์มครับเพิ่นเข้ามาพอดีครับเดี๋ยวก็สิได้คุยกัน อ่าพี่อุ่นสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมมื้อนี้เขามามายามเนาะครับ อยู่ในคอก
แม่นครับแวะมาเล่นน้ำอ้ายเพิ่นจักบิด
ครับจังหวะดีพอดีเลย <laughs> จังหวะดี
ครับ
กำลังทายอยู่พอดีครับพี่เพิ่นแวะเข้ามาเบิ่งควายนะครับมื้อนี้มาเบิ่งตัวใดเป็นพิเศษบ่ครับพี่อุ่น
มายามลูกชายครับ
อ๋อนี่ลูกชายอันนี้ออกมาจากคอกพี่อุ่นนะครับนี่
เอ่อถามเลยเกิด
ครับ
พี่ยักษ์พี่ยักษ์
เมื่อใดวันใดใดนะครับ
โอ้มันเกิดจำอะไรที่กันต้องไปเบิ่งสมุดครับมันหลายตัว
จำอะไรติ ประมาณสองปีเก้าเดือน
ประมาณนี้แหละครับประมาณ
ครับครับครับ
อืมยังบ่ถึงสามปีเนาะครับเนาะ
ยังยังครับยังควายตัวนี้ถ้าบ่มีตำหนิตรงช่องท้องเนี่ยผมมั่นใจว่าต้องเป็นควายยักษ์อีกตัวหนึ่งเลย
ครับผม
ขนาดมันจังซี่มันก็ยังมาได้มาสำนีกระดูกแข้งขา
ครับ
หน้าตาวงเขานิสัยเชื่องสุภาพมาครบครับผม
อีหลีครับ ขาใหญ่ว่าเป็นกกเสา กระดานเขากันใหญ่
ครับ
ครับ หัวกระโหนกงามครับ
ครับตอนน้อยๆเลยเนี่ยมีคนมาให้อยู่สามแสนห้าเกิดมาเมื่อแรก
มือแรกเลยนะ
มือแรก
ปัดโธ
แต่ก็ได้ขายในราคาเท่าไหร่นะครับไก่
ขายกับเก้าห้า
เก้าเก้าหมื่นห้า
ครับกับราคาแบ่งปัน
แบ่งแบ่งกันมากคือคือสไตล์ผมผมพันธุกรรมดีผมผมไม่อยากให้มันต้องไปเป็น
อ๋อ
ต้องไปตายว่าง่ายๆครับคือมันต้องมาเฮ็ดหน้าที่ขยายเผ่าพันธุ์ของมัน
ครับ ครับ อืม
ก็คือจะเป็นตามที่เขาคุยกันไว้นะครับเนาะว่ามันก็
ครับครับครับ
โอ
อืม้
แน่นอนอีหลีครับ
อืมตัวนี้ก็ฝากเกษตรกรครับ
ว้า
ครับ
ครับ
เสียอุ่นครับ
เป็นนี่อย่างที่น่าสนใจมากครับนาไส้
ครับ
พันธุกรรมเงินอุทัยบวกแสนอุทัย
ครับ
เป็นอีหยังที่ต้องล่องครับ
ครับ
รับประกัน
ครับ ก็เป็น
ผ่านยากครับสูตรสำเร็จครับ
ครับอุทัยเรือนลอยเลย
ตัวนี้อุทัยเดือนลอยครับแม่นี่คือแม่นุ่นใจแสวง
ครับผม ครับ
เป็นลูกเงินอุทัย
ครับ
พ่อนี่คือแสนอุทัย
ครับผม
เมื่อก่อนแสนอุทัยมาคุ้มฝูงอยู่ใจแสวงฟาร์ม
อ๋อ ครับ
นี่คือเกิดจากการผสมจริงครับ
ครับโอ
อยู่ที่ใจแสวงฟาร์ม
้
ครับ
ครับ โอ้
ตัวนี้ผสมจริง
อาจารย์ครับบาดนี้ห้ามแม่นผสมนี่พี่น้องเฮาเอาเขามาผสมนี่สิคิดค่าผสมจังไดครับ
ก็คือเปิดเปิดไปแตะกอนกับราคาเดิมอยู่ครับ
อ๋อยังราคาเดิมอยู่
ครับไปครับก็คือห้าพันบาทเพราะว่ากระแสไฟเพิ่นก็ของยังมันขึ้นนะครับก็อยากให้เข้าใจผู้เกษตรกรค่าอาหารยังก็ต้องมีต้องกินต้องใช้เนาะ
ห้าพันไปกลับครับ ครับ ครับ
จ้างคนเลี้ยงอีกก็ต้องลงทุนนะครับหนึ่งคือเลขเข้าหมดหลายกว่านี้นะครับ ตรงนี้นะครับไปกลับเนาะครับเนาะห้าพันบาท
<laughs> ครับผม ครับ
ครับ
โอ้นี่ห้าพันกลับมานี่ก็มีโอกาสได้เงินแสนเงินล้าน
คือ
ครับ
ไปเลย
คือเป็นราคาเกษตรกรจับต้องได้
ครับ
จับต้องได้
ของจริง
แม่นครับ
ครับครับ
อืมกับประกันให้เนาะครับเนาะ
เพราะว่าทุกมื้อนี้หายากครับที่เพิ่นจะให้ผสมจริงเพราะว่า
ครับ อืมแม่นครับแม่นแม่น
ด้วยมูลค่าของควายที่สูงขึ้น และการโรคภัยที่มากขึ้น
ครับอืม
เพราะว่าถ้าเกิดแทงที่ต่อเข้าไปแค่นิดเดียวก็ทำต้องทำลายทิ้งนะครับ
เรียบร้อยเลย
ทั้งของเพิ่นแล้วก็
ครับ
ของเกษตรกรนำซึ่งมันเป็นอย่างที่
ครับ
ก็เหมือนลูกเอดนะครับถ้ามันคนเนาะก็เป็นอันตรายที่สูงแต่
ครับ ครับ
เพิ่นยังมีการให้ผสมจริงผมว่าก็ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับ
ครับอ่าเสี่ยอุ่นถ้าอ่าพอดีละเสี่ยอุ่นมา
ครับ ครับ
จะได้ถามอ่าถ้าเป็นไปได้นี่ฝากพี่น้องเกษตรกรก่อนเอาควายมาทับนี่ต้องเฮ็ดหยังแหน่
ในการเตรียมพร้อมนะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา หนึ่ง เราต้องเช็คระบบสืบพันธุ์
ครับ
โปรแกรมพยาธิโปรแกรมวัคซีนต้องครบให้เรียบร้อยแล้วก็ บำรุงมา เพราะว่าโดยมากแล้วเนี่ยจริงๆอ่ะ เวลาบ่ติดเนี่ยมักจะโทษในตัวผู้ซึ่งจริงๆแล้วนะ
อ๋อ
ไอโอกาสติดน้อยติดหลายอยู่ที่ตัวเมียครับตัวผู้มีได้แค่หน้าที่ปีนขึ้นเอาน้ำเชื้อไปปล่อยซื่อ
ครับ ครับ
โอกาสสิติดบ่ติดน่ะมันเปอร์เซ็นต์ส่วนหลายมันอยู่ที่ตัวเมียครับถ้าเฮาบ่อยากเสียเที่ยว
อ๋อ
บ่อยากเสียเงินทิ้งก็ต้อง เตรียมพร้อม
ครับเราก็ต้อง
จัดการมา
ดูแลแม่พันธุ์เรานำแหน่
แม่นครับ เพราะว่าเวลาพ่อผสมบ่ติดเนี่ยโดยมากก็สิว่าบางนั้นผสมบ่ติด
อ๋อ
อืม
พ่อพันธุ์ตัวนั้นผสมบ่ติดซึ่ง
อ๋อ
ครับ
จริงๆแล้ว ตัวเมียส่วนสำคัญมากครับ
ครับอืม
ครับ
วัคซีนอิหยังก็ต้องฉีดตามรอบตามอิหยังมาแหน่เนาะครับเนาะ
ครับคือคือต้องฉีดครับเพราะว่าเป็นการซ่อยกันครับทั้งป้องกัน
ครับ
ป้องกันทั้งตัวเองและป้องกันมาติดของคนอื่นนำ
ครับผม
ครับเพราะว่าเข้าพัฒนาไปไกลแล้วควายราคาตัวละ
โอ้
มูลค่าสูงแล้วจริง
ครับตอนนี้ก็ตั้งโตได้เลยเนาะครับ
ครับ
ถ้าเป็นสมมุติเรามีควายงามตัวหนึ่งเนาะ
ครับ อืม
โอ
สามารถพลิกชีวิตเขาได้อะครับ
้ ครับผม อ่า
ก็ถือว่าห้อยตั้มโชคดีเมื่อนี้ก็ถือถือว่าเป็นเป็นคนรุ่นใหม่นะครับถือว่าเป็นผู้ที่นำวงการควายให้มีราคาต้องขอบคุณและเสี่ยอุ่นนะครับว่าใจแสวงฟาร์มที่มา
ครับ ครับ
มาพอดี
เยี่ยมเยียน มาพอดีมาเบิ่งลูกชาย
จังหวะดีจังหวะดี
ก็
บ่ได้นัดหมาย
ครับ
ก็
ครับ
ครับมา
ถือว่าน้องผู้นี้แหละที่
มามาแวะกันมาหากัน
ครับ
ที่เป็นคนคน
เรื่อยๆครับ
ครับ
คำเบาคำเบาให้พี่คิดนะนะให้ที่อาจารย์คิดอ่ะ
ครับผม
ก็ได้ได้เอาแบบอย่างน้องเพิ่นเพราะบางสิ่งบางอย่างเขาประสบความสำเร็จในในด้านของเขาแต่ด้านหนึ่งที่เขาบ่รู้อีกหลายกับน้องผู้เป็นครูเป็นอาจารย์เขาก็ได้
ครับ ครับ
นะครับก็คือยังเสี่ยอุ่นปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบอย่างเป็นไอดอลให้ได้คนหลายๆคนในประเทศไทยก็ได้ในวงการควาย
ครับ ครับ
นะครับตัวนี้ถือว่าน้องเพิ่นประสบความสำเร็จเป็นครูเป็นอาจารย์ให้หลายๆคนได้ครับผม
ครับ
ครับ
กับตัวพี่อุ่นเองนี่ที่ผมรู้จักผมก็สิรู้จักผ่านหนังสือเนาะผ่านหนังสือแบบ Cattle Me จั่งซี้เขาเจ้าสิมีเว้าถึงอยู่เรื่อยๆ
ครับครับครับ
ครับเว้าถึงอยู่เรื่อยๆจั่งซี้นะครับก็ว่ามื้อใดมีโอกาสดีๆก็อยากสิขอ เข้าไปเยี่ยมชมฟาร์มเพิ่นอยู่คือกันเนาะครับเนาะ
ครับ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 
เอามื้อนี้โอกาสดีนะครับก็ ขออนุญาตขอบคุณพี่อูเลยเอ้ยพี่พี่อุ่นเลยเนาะครับเนาะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับครับ ครับผมขอบคุณครับเสี่ย
ยินดีครับผม
ครับผม
อุ่นครับ
ครับ
มีโอกาสสิได้ไป
แล้วผู้เบิกเบิกต่อไปเอาเอาเอาฝากอีกนิดนึงเรื่องราคาควายราคาควายตรงนี้ต้องถามเสี่ยเพิ่น
อ่าครับผม อ่าครับ
อ่าครับราคาควายของควายงามอยู่ในอนาคตเป็นยังไงครับ
ก็เห็นหลายๆคนว่าราคาควายลงเนาะ
ครับ
ผมก็รอคือกันรอให้มันลงแต่หลายคนที่รอ ที่รอให้ควายลง เพื่อจะซื้อเลี้ยงตอนนี้ก็ยังไก่ยังซื้อบ่ได้อยู่
ก็ยังบ่ลงเลย
มันบ่ลงไหมครับ
ครับ
ผมซื้อล่าสุดเนี่ยมันก็แพงขึ้นเป็นเท่าตัว
อื
หลายเท่าตัวจังซี่
ม ครับ
ยังบ่เห็นว่ามันจะลดลง
ครับ
ซึ่งผมว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจมากกำหนดราคาเองได้ตราบใดที่หญ้าบ่ทันแพงเฟืองบ่แพงนี่ก็
ครับ
หายากแล้วครับต้นทุนทางอาหารต่ำ
อืมแม่นครับแม่น
ท่วมก็บ่ตายแล้งก็บ่ตายกำหนดราคาเองได้
ครับ
จุดแข็งของมันคือควายไทยนี่คือควายที่ดีที่สุดในโลก
อืม
ควายงามที่ดีที่สุดในโลกควายเนื้อครับ
ควายงามครับ นำเข้าบ่ได้เนาะครับเนาะ
นำเข้าบ่ได้มีแต่ส่งออกครับ
ครับโอ
แนวทาง้ทิศทางเพิ่นมีแต่จะเฮ็ดส่งออกโดยตรงหาจีนเลยครับ
ครับ
จะบ่ผ่านเวียดผ่านหยังไปจังซี่นะครับ
ครับโอ้ถ้าอนาคตเราส่งออกเองได้นี่ก็มูลค่าก็สิเพิ่มขึ้นหลายคือกัน
ครับ ครับถ้าจะสังเกตให้ดีตามสนามประกวดต่างๆจะมีพวกคณะรัฐมนตรีรัฐมนตรีของแต่ละประเทศในอาเซียนเฮาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เข้ามา
ครับ โอ้
มาสังเริ่มเริ่มเริ่มที่จะมีการประกวดควายแม้กระทั่งอยู่เวียดนาม
ครับ
อยู่พม่าอยู่ลาว
อืม
โอ้ตอนนี้เศรษฐีลาวก็เริ่มมาซื้อควายอยู่
ถูกต้อง
ควายงามอยู่เมืองไทยเราแล้ว
ซื้อสักพักแล้วครับ
ครับโอ้ผมเราก็ได้ข่าว
อ่าอ่า
ควายผมบางตัวอยู่ลาวก็มีครับ
อ๋อแม่นบ่ครับ
ครับ
โอ้ตายแล้วนั่นแปลว่าวงการควายเรานี่มันก็ยังไปได้อีกไกลนะครับเนาะ
คือยังได้อีกไกลครับอาชีพพระราชทานที่น่าสนใจมาก
ครับผม อืมครับ
ครับ
โอ้เพราะฉะนั้นแล้วบ่แม่นอาชีพที่บ่มีเกียรติ
ครับ
อีกต่อไปคนเลี้ยงควายทุกคนซุมื้อนี้เขาเอิ้นเสี่ยกันเบิด
ยิ่ง ยิ่งเจ้าเจ้าใหญ่นายโตเพิ่นลงมายิ่งหน่วยงานรัฐบาล
นะครับ ครับ
ให้ความสำคัญกำหนดเป็นนโยบายของเป็นวาระแห่งชาติเป็นอิหยังต่างมีวันควายไทยเข้ามานี่ผมว่ายิ่งเป็นโอกาสที่ดีครับ
ครับ
ครับ
โอ้โฮ
ครับนี่ก็ถือว่าต้องขอบคุณนะเสี่ยอุ่นดื่มแล้วก็ห้อยห้อยตั้มเนาะนายฮ้อยตั้ม
ครับผมครับ
ถือว่าโชคดีนะมื้อนี้เนาะ
<laughs> แม่นครับ
อ่ามาหนึ่งได้สองเลยนะครับต้องขอบคุณเสี่ยอุ่น้
ครับ โอ
นะครับตรงนี้นะที่มาให้เรื่องข้อมูลแล้วก็อนาคตอ่าควายไทยนะสู่ควายโลกนะเพราะว่าทุกมื้อนี้มีการประกวดเวียดนามประกวดเมืองลาวประกวดพม่าเริ่มมาแล้วครับ
ครับ ครับ
นะในโซนเอเชียต่อไปคิดว่าอีกมากมายยังต้องการควายควายไทยควายสายพัฒนานี่ครับ
ครับ เดี๋ยวผมเสริมอีกนิดนึง
ครับครับ
ครับ
นอกจากควายใหญ่แล้วเนี่ยยังยังยังที่ผมเห็นอ่ะคืออย่างที่ผมเห็นนะยังยังเย็นเนี่ยผมจะต้องเอาควายไปโชว์ที่งานทุ่งเนาะควายแคะ
ครับ
อ๋
ครับ
อย่างล่าสุดผมเอาไปโชว์ที่มาริสาฟาร์มให้พี่ต้อยให้ทางทางวัดคิดเพิ่นเนาะครับ
อ ครับ
ตอนนี้มันดังไปถึงเวียดนามดังไปถึงทาง้
โอ
รัฐวาติกันไปไปทั่วโลก
โอ้ไปฮอดวาติกันเลย <laughs>
คือคือแบบว่าผมยังเชื่อว่าควายไทยเนี่ยมันยังไปได้อีกไกล
ครับ
ในมุมในหลายมุมมองในหลายมิติบ่ว่าจะเป็นควายใหญ่ควายงามควายยักษ์หรือแม้กระทั่งควายแคระควายแปลกซึ่งมันเป็นอีหยังที่ในอนาคตในวันข้างหน้าเนี่ยมันสามารถเพิ่มมูลค่าได้อยู่ที่การที่เฮาเนี่ยแหละเฮามีของดี
ครับ ครับ อืม ครับเรามีของดีอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับเนาะ
ครับ เฮาต้อง บางทีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอาจจะบ่ได้มาเน้นตรงนี้มากมายแต่เราก็ต้องต้องเฮ็ดให้มันได้ครับ
ครับโอ้ไผที่กำลังลังเลอยู่เด้อครับนี่ตัดสินใจตัดสินใจได้แล้วเนาะครับเนาะ
แต่ว่าก่อนก่อนจะตัดสินใจเลี้ยงก็คือ
เป็นโอกาสที่ดี
ต้องมีการศึกษาดีๆศึกษาจริงจังก่อนบ่แม่นเห็นเขาเลี้ยงเลี้ยงเลย
ครับ
การเตรียมแปลงหญ้าการบริหารจัดการการดูแลรักษาการบำรุงจั่งใด
ครับ
ต้องมีครับ
อืมก็ต้องมีความรู้
มีแต่ความขยันมีแต่ใจอย่างเดียวก็บ่ได้มีแต่ทุนก็บ่ได้
<laughs> ครับผมครับ
โอเคครับก็ขอบคุณเสี่ยอุ่นนะครับมื้อนี้เนาะ
ครับ
มาให้ข้อมูลทางช่องฮ้อยตั้มเนาะ
ครับในฮ้อยตั้มหมู่สิบสี่ครับผม
หมู่สี่ ครับถือว่าโชคดีคักๆละมื้อนี้เอาภาษาอีสานบ้านเฮานี่ครับ
<laughs> ครับอีหลี ครับผม
ว่าพอดีเพิ่นมาแล้วผู้เพิ่นเป็นต้นแบบต้นอย่างนะเฮาดูอย่างทำตามอย่าง
ครับ
นะแล้วก็เป็นแบบอย่างให้เกษตรกรนี่แหละครับคือหลายๆคนอยากประสบความสำเร็จในอาชีพเลี้ยงควายก็ต้องศึกษาอย่างเสี่ยอุ่นเพิ่นบอกใจต้องรักต้องศึกษานะต้องเอาใจใส่นะครับอย่าแต่มองในเรื่องของธุรกิจอย่างเดียวนะครับเรื่องรายละเอียดตรงนี้เฮาก็ต้องเก็บที่ตัวเฮานี่แหละครับนะครับก็ฝากไปที่น้องเกษตรกรไว้
บ่ง่ายแต่ก็บ่ยากนะครับเนาะ
ครับครับบ่ง่ายแล้วก็บ่ยาก
อืมครับผม
นะครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรไว้ในคลิปนี้โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับเตือนครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ครับ ครับขอบคุณพี่อูครับพี่อุ่นครับผมขอบคุณครับ